โอ้ ก็สวัสดีครับผมนะครับผม ก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับ ทีนี้ก็เข้ามาอยู่หน้างานการเทดินเนอกบ้านเนี่ยนะครับ กับที่พี่บอยเป็นทีมงานของพี่บอยเนาะครับ หกล้อซิ่งนะครับหกล้อจันทบุรีหกล้อใหญ่นะครับจันทบุรีเนาะนะครับ แต่ก่อนอื่นก็พามาดูเจ้า Mark สิบก่อนนะครับ เอส เค สองร้อยเนาะนะครับ ตัวท็อปเลยนะพี่น้องเนาะกล้องหลังนะครับโอ้ งานถ่มที่นะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูทีมงานทีมงานใหญ่เลยนะครับทีมงานหกล้อเมืองจันทบุรีเนาะนะครับหกล้อใหญ่ นะครับเมื่อกี้ก็ดูแคทมาแล้ว ทีนี้เรามาดูเจ้า โกเบเนาะ เอส เค สองร้อยเนาะนะครับ Super X Super Ten Super Ten นะครับโอ้ ใหญ่ๆ โอ้ บุญตาอีกแล้วพี่น้องเลยนะครับ มา เมืองจันทร์เนี่ยครบ ครบทุกรสชาติพี่น้องนะครับ โอ้ ไปเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ พาไปดูใกล้ๆเนาะ โอ้ ดินเปียก ไปไม่ได้พี่น้อง ป๊อด ก็ขอขอบขอบคุณทีมงานนะครับทีมงานหกล้อใหญ่นะจันทบุรีนะครับเนาะ โอ้ไกรฤกษ์ โอ้ รถเยอะครับรถเยอะ ไปไม่ได้เอา โอ้ เจอ Mark สิบครั้งแรกครับครั้งแรกคลิปแรกนะครับ สวยครับอันนี้ก็สวยเลย เสียงเบาเหมือนกันหมดนะครับโอ้ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเนาะ โอ้ มันใหญ่จริง โอ้ ไปมาดูกันใกล้ๆครับบาดเนี่ย โอ้ โอ้งานถ่มที่เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นกล้วยเนาะ โอ้ เจอเป็นๆแล้วพี่น้องเลยกับเจ้า Mark สิบเนาะครับโอ้เป็นคลิปแรกของต้าแมคโครสเมืองเนาะบาดเนี่ย เปิดหัวแล้วโอ้ บั้นท้ายใหญ่ ใหญ่กลึกเหมือนกันโอ้ กล้องหลังสวยๆครับสวยเหมือนกันนี่ก็ดี โอ้ ตรงกับผมที่ใส่หมวกเลยพี่น้องนะครับอันนี้ฝั่งนี้เป็นห้วยเนาะนะครับ ผมที่เดี๋ยวรอดูหกล้อเนาะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปหกล้อให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ดูแมคโครไปก่อนนะครับกับทีมงานไกรฤกษ์นะครับผมนะครับเมืองจันทบุรีเนาะนะครับ โอ้ สวยหลีสวยหลีเนี่ย โอ้ บั้นท้ายยังสวยเลยโอ้ เสียงเงียบเหมือนกันหมดครับโอ้ยงามเถอะเด้ มองนี่ก็เปียก สิไปยืนไทยมองพี่น้องเบิ่งมองไหนได้ล่ะ โอ้ สวยครับสวยมาร์คเทนสวยเลย สวยสวยสวยจริง โอ้ ดูแค่แว่นท้ายก็สวยแล้ว ว้าวดิโท สวยกริบเลย โอ้ โอ้ ดินกับเปียก เดี๋ยวไปดูนะเขาแต่งอะไรกันพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ บอส สวยๆพี่น้องอ๋อนี่เป็นห้วยครับพี่น้อง แมคโครแต่งก็ด้วยเดี๋ยวผมไปยืนฝั่งนั้นดีกว่าพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมุมนี้มันน่าไม่สนุกแล้ว นี่มาดูฝั่งนี้ครับเอา ไปแล้วไปแล้ว โอ้ คันใหญ่ๆคันใหญ่ๆนี่เป็นงานถมครับ ฝั่งนี้ก็เป็นห้วยเนาะ โอ้ สวยครับสวย โอ้เจอแต่แมคโครคันที่สวยทีมงานเนี่ย โอ้ ปาติโท เดี๋ยวออกไปเจอแคทอีกครับแคทโชว์รูมเนาะ นี่ต้องเอาแมคโครมาช่วยด้วย โอ้ย คืองามแต่ละ นะครับ ฝนก็ตกนะพี่น้องนะดินก็แฉะอยู่นะครับ โอ้ทีมงานทางจันทบุรีดีมากครับเขาดีมากนะครับดีดีดีทุกคนเลยครับพี่น้องนะครับ โอ้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเจอมาร์คเทนนะครับ เอส เค สองร้อยเนาะรุ่นลูกโลกเนาะเมื่อกี้ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ โอ้โห พอมาเจอสองร้อยใหญ่หมดนะพี่น้องเนาะ ใหญ่หมดเลย นะครับโอ้โห งานปรับที่ถ่มที่เนาะนะครับ รถไมคโครทีมงานนี้เยอะนะครับหกล้อก็เยอะนะครับหกล้อใหญ่จันทบุรีเนาะนะครับ โอ้ มีแคทมีโกเบนะครับตักดินอยู่โน่นโกเบ โอ้ เดี๋ยวเจอกันหน้าร้อนครับหน้าร้อนขึ้นมาเนี่ยถ่ายชัดๆเลยนะครับ โอ้ มันสวยจริงสวยสวยจริง โอ้ พะโลพะเล สี่สูบเนาะ สี่สูบ ฮีโน่เนาะ ที่เขาบอก มันสวยไปคนละแบบนะครับกับแคทเนาะนะครับ แต่เสียงรถเบ็คโคคือความแตกต่างคือตอนนี้คือเงียบเหมือนกันหมดเลยนะครับ รุ่นใหม่ๆเสียงจะไม่ค่อยดังเลย ไกรฤกษ์นะครับ ปรับเกียร์ปรับเกียร์ รถหกล้อก็วิ่งไกลนะครับมันห้าโลเนาะจากผมวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห สวยๆ โอ้ เสียงเงียบเหมือนกันหมดครับ โอ้ สวยสวย ก็ดูเพลินๆครับดูเพลินๆเนาะนะครับ เอส เค สองร้อย นะครับ Mark สิบนะครับ รุ่นสิบ กล้องหลัง สวยๆ เอาแล้ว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 นิดๆครับนิดๆนาย บุกเมืองจันทร์มีแต่รถสวยๆพี่น้องเลยนะครับ อืม ใกล้ๆเลยครับใกล้ๆเลยทีนี้ใกล้ๆเก็บทุกช็อตครับ โอ้ เก็บทุกช็อต งานทางนี้เป็นรถหกล้อคันใหญ่หมดนะครับนะครับ หกล้อเล็กตายเรียบครับล้อเล็กเนี่ยนะครับ วิ่งดินเนิร์ดแบบนี้เนี่ยนะครับหน้าฝนเนี่ย โอ้ย ต้องใช้ไมคโครร่วมนะครับ ปาดดินเปียกออกนะครับเพื่อให้รถ เพื่อให้รถหกล้อถอยหลังเทได้ครับเทดินได้เนาะ เนี่ยปัดดินเปียกออกนี่ ปัดดินตากไว้ละพี่น้องเหยียบไปเหยียบมาก็แน่นนะครับรถสิบล้อก็ไม่จมดินเนิร์ดแบบนี้เนาะ ก็เป็นเทคนิคของแมคโครเขานะครับต้องใช้แมคโครมาร่วมนะครับ แล้วก็เหยียบ บัตรให้ผมไปถ่ายนะพี่น้องนะครับโอ้ บุญวาสนาไอต้าครับเจอ Mark สิบ โอ้สติกเกอร์ก็สวย อื เดี๋ยวก่อนกลับแวะพี่ พี่บอยสักคลิปนะครับแวะสักสักคลิปเนาะก่อนกลับ มาคุ้มคุ้มมากกว่านี้ ปาดครับ โอ้ โอ้ ปาดินเปียกออกเนาะ โอ้สวยครับ ล้อหกล้อนะครับวิ่งไกลหน่อย โอ้ ปาดปาด โอ้ โอ้ มาเมืองจันทร์นี่คุ้มคุ้มมากนะครับคุ้มมากเลยนะครับมาก็ได้รู้จักกับพี่บอยเนาะหกล้อนะครับหกล้อใหญ่ จันทบุรีนะครับก็พาให้มาถ่ายรถเยอะเลยครับรถทีมงานเขา นะครับช่วงหน้าร้อนแกบอกว่าให้มาดูได้เลยนะครับหกล้อวิ่งกันเต็มหมดนะครับ วิ่งดินขุดบ่อลึกสิบห้าเมตรนะครับบ่อทุเรียนเนาะ มาเจอกันตอนนั้นแหละแกบอก ยิ่งหนุกเลยแหละนะครับช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนรถวิ่งไม่ค่อยมีนะครับติดฝนอยู่นะครับน้อย มาแล้วหกล้อ โอ้ เก็บทุกช็อต อ่ะโอเคนะพี่น้องเนาะ ก็รถสวยๆครับจากทีมงานไกรฤกษ์นะครับจันทบุรีเนาะหกล้อใหญ่จันทบุรีเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยครับต้าเม็คโคสะเมิงบุกเมืองจันทร์เนาะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับ กับทีมงานหกล้อใหญ่จันทบุรีเนาะนะครับขอใช้พื้นที่วันนี้นะครับผม ก็สวัสดีครับเดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไปครับกับคลิปหกล้อนะพี่น้อง